วันนี้ผมมีพระสมเด็จมาให้กับทุกคนได้ชมและวิเคราะห์กันอีกแล้วนะครับ ก็เจอพระสมเด็จเนื้อแบบนี้ พิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ หลายๆท่านคิดว่าเป็นพระสมเด็จแท้หรือเปล่าครับ ลองใช้วิจารณวิจารณญาณคอมเมนต์ลงมาดูนะครับ ว่าเราคิดเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรนะครับ ก็เปิดให้คอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะครับ เนื่องจากว่าผมต้องการฟังรายละเอียดหรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ของหลายๆท่านนะครับ ที่มีมุมมองในพระสมเด็จองค์นี้นะครับ เท่าที่ดูนะครับ เนื้อหามวลสารก็เป็นดังที่ท่านเห็นอยู่นะครับ และก็รูปแบบพิมพ์ทรงนะครับ แน่นอนครับ ไม่ใช่พิมพ์ที่นิยมแน่นอนครับ และก็รายละเอียดองค์พระสมเด็จนะครับ ก็ค่อนข้างจะมองไม่ชัดแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ชัดนะครับ รายละเอียดเลอะนะครับ ก็เป็นพิมพ์ทรงที่น่าจะถ้าเป็นการสร้างก็ในยุคต้นแน่นอนนะครับ เพราะรูปแบบพิมพ์ทรงไม่มีลักษณะที่ตายตัวนะครับ การตัดขอบหรืออะไรนะครับ ก็ไม่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกับพระสมเด็จพิมพ์ที่เป็นของหลวงวิจารณ์นะครับ และก็การกดพระลงในบล็อกแม่พิมพ์นะครับ เมื่อถอดออกมาแล้ว ก็มีลักษณะที่เป็นรูปแบบที่ไม่ชัดเจนและสวยงามเท่าที่นิยมกันนะครับ พระองค์นี้ก็น่าจะมีการผ่านการบรรจุลงกรุลงมาแล้วนะครับ อาจจะมีการจับตัวของก้อนแคลไซต์ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ลองมองกันดูนะครับ แต่ละท่านคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ เปิดให้คอมเมนต์ได้เต็มที่นะครับ หลังจากลงคลิปที่รีวิวพระสมเด็จแต่ละคลิปลงไปนะครับ เราต้องการที่จะแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับ เพราะว่าพระสมเด็จนะครับ เราอย่าเล่นอยู่คนเดียวนะครับ เราก็ต้องอาดูทิศทางรายละเอียดและก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนที่ได้ศึกษามาเหมือนกันนะครับ เรียกง่ายๆกันนะครับว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็ได้มาก็นำมารีวิวให้ชมกันนะครับ แล้วก็ การเล่นพระในแนวทางที่ผมเล่นก็คือเป็น ย้ำกันเป็นประจำนะครับว่า เล่นแนวพุทธบูชานะครับ ซึ่งเรายังเชื่อว่าพระสมเด็จแท้ๆนะครับที่ ท่านสมเด็จโต ได้สร้างไว้นะครับ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ทรงที่ ไม่สวยงามนะครับ และก็ไม่เป็นที่ยอมรับไม่มีราคาของเซียนนะครับ แต่เรื่องราคานั้นเราตัดออกไปนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะ ได้พระสมเด็จแท้ๆจากการปลุกเสกและอธิษฐานจิตเข้าพิธีโดยท่านสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ไว้บูชาเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ ก็เป็นที่ใฝ่ฝันของบรรดาเซียนพระทั้งหมดนะครับ เพราะว่าพระสมเด็จก็น่าจะเป็นสุดยอดแห่งพระเครื่องเมืองไทยแล้วนะครับ ซึ่งใครๆก็อยากมีเอาไว้ในครอบครองนะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจจะมีพระแท้อยู่ในมือแล้วนะครับ ท่านก็ลอง ตรวจดูและเก็บรักษาไว้ดีนะครับสำหรับท่านใดที่อยาก แลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือพูดคุยกับเรานะครับ ท่านสามารถแชทเข้ามาได้ที่เพจคลิปเด็ดน่าดู Scottman นะครับ หรืออยากจะส่งรูปพระมานะครับ ก็ส่งมาได้ที่นี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมและติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาให้ชมเรื่อยๆ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ